โดนกูยิงอ่ะ ไม่โดนกูฟัน
ความจริงไอ้เลื่อยมันต้องถึกๆเนี่ยแม่งโดนลูกดอกปักหัวเดียวหัวขาดเลยไอ้เหี้ย
โดนกูบวกไง
มาข้างหลังนะครับ บูแรงเอาเหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไฟไม่หมดยังไงวะเป่ารัวๆเลย
ไป นะครับ
มันมันไม่มีไฟไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มี มันไม่ใช่ Left four Dead นะ
เหรอ
ไอ้กากไงโคตรกาก
ใช้เลื่อยก็งั้นงั้นน่ะไอ้เหี้ยกาก ไอ้คนใช้เลื่อยอ่ะ
คนใช้เลื่อยเทพ
เฮ้ยกรีดไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย
ไหนวะ
อีกีดอะ
เฮ้ยเลื่อยช่วยกูด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ช่วย เนี่ยตรงเนี้ยแหละที่เดิมอ่ะอ้าย
ตรงนี้คือตรงไหน
ไอ้เหี้ยพวกกูมา
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เลือดมึงเหลือเยอะอยู่แข็งใจไว้คิดก้อนทศเดี๋ยวผมจะไปปั๊มหัวใจให้นะครับ
ไอ้เหี้ยยิงหัวเรื่อยๆแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไม่ทันแล้วว่ะ
ตายยัง <laughs>
ตายแล้ว
จนมุมด้วย
เอาเหี้ยกูเดินหลงทางมาอีก กูเดินมาจุดเริ่มต้นไหนเหี้ย นะครับ
โดนเลื่อยจิ้มหลังตายห่า
เอ้ยมันดิ้นด้วย
โอ้กูถึงร้านค้าคนแรกนะฮะ ร้านขายของชำนะครับ
มีผ้าอนามัยป่าวะ
มาทศกูให้ตังค์
เอามา
ไหนอะ
เยี่ยมาเน่มาเน่
วันนี้พองอะ
เฮีย
ไปขอตังค์พ่อแม่ดิ อย่ามาขอยืมแถวนี้
ทศหมดโตกูเลยนั่นน่ะ
เออ
พอดีตังค์มันเหลือกูไม่ต้องซื้ออะไรละ
แทง
เฮ้ยดูดิ เกมนี้คนแม่งเป็นเซรามิกทำไมแม่งโดนซอมบี้ตายวะ
<laughs>
ขนาดตัว
เซรามิก
ขนาดตัวยังเป็นปูนเลย
เออจริงด้วยว่ะ มันคือรูปปั้นนี่เองเนี่ย
เอ้าแต่เสือกโดนซอมบี้ฆ่าตาย
<laughs> ไฟไหลด้วยเฮีย
ไอ้โปรดิวเซอร์ไปไหนแล้ว
โปรดิวเซอร์อยู่นี่ครับ
โปรดิวเซอร์ไปว่า
<laughs> ไปอีกแล้ว
ข้างหลังพวกมึงไงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยิงให้แถวเนี้ยเฮ้ยกลับไปดราก้อนฟอร์ส
คุมหน้าต่างคุมหน้าต่าง
เฮ้ยฟิมึงไปช่วยเพื่อนตรงนู้นตรงนี้กูไหว
ตรงนี้กูก็เอ๊ะ
เฮ้ย
เหี้ยไฟ
ไฟ
พวกมึงก็เปิดประตูดิเฮียกูถ่ายไม่เห็น กูจะดูการกระทำของพิธีกร อีกประตูหนึ่งไม่มีใครเฝ้าเลยเฮีย
ไอ้ที่นี่ก็เลื่อยเหลือเกิน
ฝากส่องไฟข้างล่างด้วยดิกูจะได้
นะครับ อันนี้ผมจะ headshot อีดอกผู้หญิงนี้นะ
มนุษย์ฮอตอ่ะ
อย่าเลื่อย
เข้าไปเรื่อยสนใช่เหรอ
เฮ้ยอีเหี้ยอีเหี้ยหลอดกาแฟ
เฮ้ยเลื่อยมาจากไหนวะ
นะครับแล้วมันก็ตายในสุดครับโดนผมเก็บคนเดียวนะ
กูเก็บไง เหี้ยระเบิดใครวะกูตกใจสัตว์
นะครับตอนนี้เราก็ ทยอยยิงผีเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยฟันในแม่งดีมากอะ ฟันในลูกดอกเนี่ย ชิบหายยิงแม่งไม่ตาย เอ้าเหี้ยโดนอะไรจะไอ้กูโดนมินวอล์ก ไอ้สัตว์ นะครับ
ตัวไฟเว้ยตัวไฟตัวไฟดนดน
โอ้ยโห
เอาเหี้ยกูยิงว่าว
กูจะตายห่าแล้วช่วยฮิวกูด่วน
ตายห่าเลยเลือดเหลือเต็มเลย
เป็นวอล์ก
กูบอกแล้วอย่าไปโชว์สดอีกกาก
บอกตอนไหนวะ
กูฝากให้มึงรวมพลังกันอยู่ที่ห้อง โอ้โหยิงทะลุกี่ตัววะน่ะ หมดแถวอ่ะ
ธนูเหรอ
เออสี่ตัวเนี่ยเฮียทศ เนี่ยไอ้นัทมึงดูดิโดนยิงตายสี่ตัว
เฮ้ย
โหดว่ะ
วันช็อตไอ้เฮีย เอาเฮีย
เอ้า
เอ้าตายกะ
<laughs>
คาวเลอร์ตัวอะไรวะ
ตัวคอลเลอร์ตัวตัวแดง
โอ้โห
มั้งนะ
ไอซีโร่หลังเข้า
ไม่ไม่ไม่ตัวแดงก็ ไอตัวดำๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
ฉีดเลือดกูด่วน
ไอเหี้ยเลื่อย
เฮ้ยฉีดเลือดกูด่วนกูจะได้ไปบวกกับไอ้เรื่อย
ไม่ต้องไม่ต้องมึงไม่ต้องเป็นไง
ฉีดลวด
นัดเดียวตายอ่ะ
หลัง หลังซีโร่
ไอ้เหี้ยนี่กลายเป็นคนบอกข่าวไปแล้ว
<laughs>
เออ
วิญญาณเอ้ยเหี้ยแบตเตอรี่
ไหน
แบตเตอรี่แบตเตอรี่
เดี๋ยวกูช่วยยิงเดี๋ยวกูช่วยยิง
แบตเตอรี่เหลือง
เออ เหลือแดงแล้ว เออหัวแตกไอสัตว์เป็นไง
โหหลังเต็มเลย
เหี้ยหลัง
ไอสัตว์หลังมี
หลังซีโร่ไอ้ซีโร่โดนลุมช่วยหน่อย
เลือดกู
ไอเหี้ย
ช่วยมันหน่อย
เฮ้ยมึงช่วยฟีโร่ดิ
เฮ้ย เคลียร์หมดแล้วพี่แกยิงรอบชิดเลย
อีทเอง
<laughs>
พี่แกยิงหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศา
ยิงแบบคาบาเร่โชว์เหี้ย <laughs>
สามร้อยหกสิบองศาโดนทุกตัว
เละ
เดี๋ยวต่อไปบอลละไอ้เหี้ยกูจะคอยยิงให้นะ
บอสแล้วเหรอวะ
ปืน
ไอ้ไอ้นี่ก็เลื่อยเลื่อยแถบอสเลย ไปสดกับมัน
เออเฮ้ย
สดตัวตัวมัน
ไหวเหรอ เลือดพันหนึ่งไงอะ
เลยเฉพาะตอนอยู่ใกล้ไอ้เหี้ย อย่าวิ่งเข้าสดเองนะฮะ
อีกตัวเดียวอะ
โอเคครับเราจะมา
ล็อกประตูรอเปล่า
สำรวจ ไอ้เหี้ยปิดประตูทำไม
ไอ้นี่เป็นคอมมานโดใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไอซีโร่อะ
เออ เออ
เฮ้ยนั่นไงซอมบี้
เออ
ฟีโร่ดูเลือดมันได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เออ
เฮ้ยเราเราอย่าไปเรียกชื่อฟีโร่ดิต้องเรียกชื่อแขกรับเชิญ
นัด
คุณนัททิวอะคุณนัททิว
นัท
ท่องนัดท่อง
นัททิวนัททิว
ห้อง
นัททิวหรือนัททิว
อ๋อ อย่าเหรอ
ไอ้ทศ <laughs> กูต้องให้ตังค์มึงอีกว่ะ
เอามาเลยเรื่อย
ให้กูขายอะไรดีกูจะได้ซื้อปืน
นะครับผมก็จะซื้อไปบอมมา
อาร์ พี จี
ตังค์มึงมีพอวะล่ะ
มีพอ
นี่เอ้ยนี่คือรีโมทกดนะครับ
ๆเอ้ยขอตั้งหน่อย
ไหนไอ้
สักสอง
ใคร
เหี้ยทศอ่ะ
สามพัน
ใครจะใครจะซื้อ อาร์ พี จี อ่ะ
มีแต่ เอ็ม เจ็ดเก้า
ใครจะซื้ออาร์
เอาทศกูให้ตังค์มึงไม่ได้อ่ะ
พี กูซื้อ เอ็ม เจ็ดเก้า ดีกว่า
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
สู้
standby ที่ห้องนี้แหละ
ล็อกไหมล็อกไหม
เฮ้ยไปไปล็อกฝั่งนู้นไปล็อกฝั่งนู้น
โอเค
ไปไปบอกกับ
ฝั่งนู้นประตูแหกไปแล้วมั้งน่ะ
กูซื้อระเบิดมาเรียบร้อยแล้ว
ล็อกล็อกล็อกรีบล็อก เฮ้ยเราเราเราเอาเราเอาตรงนี้เป็นประตูทางเข้าบอส รีบล็อกฝั่งนั้นน่ะ เดี๋ยวกูวางระเบิดไว้ฝั่งนี้
ฝั่งซีฝั่งนัดไม่ต้องล็อกใช่ป่ะ
ฝั่งนัดอะล็อก
ฝั่งนี้ล็อกล็อกให้มันล็อกเพื่อให้มันรู้
ฝั่งฝั่งนี้ไม่ต้องล็อกไอ้โทษ
ล็อกให้มันรู้ไงล็อกให้รู้ว่ามาตีประตูอยู่
เออ standby standby เต็มร้อยยังฝั่งนู้นอะ
เต็มแล้วครับ
bye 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 เดี๋ยวกูจะ standby ให้ มึงเอาไปเตรียมแทงให้ฟิมิล่าหัวดอเนี่ย ไอ้กวางระเบิดไปข้างหน้านะเว้ย
หัวต่อ
กูกูเอา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ตั้งทำอะไรกันอะ
กลับมากลับมาไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดไปแล้วอะ
เฮ้ยเหี้ย อย่าเพิ่งยังไม่ฟัง
เอ้า
ลบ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 
เหี้ยโดนกูเลยอะ
ทำไมระเบิด
เตรียมยัดระเบิด
อย่ามายิง เหี้ยวินวอล์กมาใส่อีก
ไออีเหี้ยเลื่อยหายไปไหนวะเนี่ยที่อย่างงี้เลื่อยเสือกหายไอ้สัตว์ โอ้
โอ้ยแรก
นะแล้วกูก็ตายในที่สุดครับ แหมไอตัวแทงนั่นก็ถือปืนหลอยยิงข้างนอกไอควาย
เออ เรื่องของกู
ไอสัตว์
ปืนอะไรวะธนู
เก็บไปดิ